คุณพี่ท่านไหนนะคะที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะ ฝ้าหนากระลึกเป็นมาหลายปีไม่หายสักทีทาครีมมาเยอะก็ไม่เห็นผล บอกเลยนะคะว่าถ้าอยากให้ฝ้าหายเนี่ยต้องรักษาให้ตรงจุดค่ะ เพราะว่าฝ้าบางชนิดทาครีมไม่หายต้องรักษาจากภายในเท่านั้น น้องขอแนะนำตัวเด็ดตัวนี้เลยค่ะ วิตามินสลายฝ้าออริสต้าสูตรแพทย์นะคะ ตัวนี้กินเข้าไปข้างในแล้วจะช่วยสลายฝ้าใต้ผิวของเรา ที่ครีมทั่วไปไม่สามารถรักษาได้นะคะทำให้ฝ้าจางลงไวกว่าการทาครีมถึง สิบ เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ ผิวหน้าจะขาวใสมีออร่า ทานเพียงแค่วันละ หนึ่ง เม็ดเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่แผงแรกเลยค่ะ ฝ้ากระจางลงจนสังเกตได้เลยนะคะ ผิวขาวใสมีออร่า มีความเด้งเด็กด้วย เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาเป็นอาหารผิวอีกด้วยค่ะ หยุดทานแล้วไม่ทำให้กลับมาเป็นฝ้าอีก ใครที่สนใจนะคะ หนึ่งแผงราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ มีโปรโมชั่นซื้อ สอง แถม หนึ่ง ราคาเพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าขายดีมาก ยอดขายถล่มทลายเลย ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ เพราะว่าทานแล้วได้ผลดีจริงๆค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ให้พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นะคะ หรือว่าทัก inbox มาได้เลยค่ะ